กินบ่ กินบ่ กินบ่จ้า หมากหยังนี่ แซ่บเด้ แซ่บเด้
แม่ดูนะ
มาจ้า มาจ้า นี่กินนำกันเด้อ หมากเนี่ย หมากอะไรอะ ผลไม้ป่า หวาน หวาน หวานอะไรจ๊ะ หวานตา
แม่ดู
หวานอะไรจ๊ะ หวานตา
ไม่เห็นหนู
หวานจ้ะ หวาน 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 ผลไม้ ผลไม้ป่า
อะไรอะ
หวาน หวาน หวานอะไรน้องเอิญ
อะไร
หวานอะไรเนี่ย ผลไม้
จักรยานรถเก่าที่แม่ซ่อมให้
หวานอะไรเนี่ย ผลไม้เนี่ย หวานไหมลูก
หวานอยู่
หวานอะไร
หวานเปรี้ยว
หวาน
เปรี้ยวตา หวาน
หวานตา มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องนี่ ใครอยากกินส้มผลไม้ ยายอยู่เฮือน ยายก็ได้กินเด้อ นี่ ผลไม้ป่านี่ ลูกเอามาฝากเนาะ เอาหยังมาฝาก แม่ก็เอาอันผลไม้ป่ามาฝากแม่พี่น้อง เบิ่งเด้อลูกนี่ ปิกนิก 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 ลูกนี่แหม น่าฮักบ่ นี่ โอ้ย ลูกนี่น่าฮักแฮงเด้ นี่ น่าฮักน่ากิน คำเดียว คำเดียวนั่น เปรี้ยวหวาน ผลไม้ป่าบ่มีสารพิษ มาเด้อ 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 แซ่บเด้อ แซ่บเด้อ เนี่ย คำเดียวพอดีเลย ลูกละคำไปเลย ลูกน่าฮัก ปิกนิก ปิกนิก อันนี้จะลูกใหญ่ ลูกใหญ่ก็มี มาชิมดูจ้ะ เปรี้ยวหวาน รู้สึกอันนี้ลูกใหญ่สวยนะคะ แซ่บหลายเด้อ ยายชอบมากเลย ลูกชายก็เลยเก็บมาฝากจ้า